สวัสดีค่ะพี่สาพากินเที่ยวนะคะ วันนี้เรามาดู ที่เรามองเห็นไกลๆนั่นคือเกาะล้านนะคะ เรามองจากตรงนี้คือเกาะล้านนะคะ เราอยู่จุดที่ทางพัทยาแล้วเราสามารถที่จะมองเห็นเกาะล้านได้นะคะ ตรงนี้ที่เรามองเห็นนี่คือเกาะล้านนะคะ วันนี้อากาศดีมากเลยค่ะ สามารถที่จะมองเห็นไกลๆ เราจะมองเห็นบ้านเรือน ของสถานที่ท่องเที่ยวคือเกาะล้านนะคะ วันนี้อากาศดีค่ะ น้ำทะเลสวยมากเลยวันนี้ บรรยากาศดีมากเลย น้ำทะเลก็สวย นักท่องเที่ยวเริ่มจะออกมาแล้วค่ะ วันนี้ไม่มีฝนตกนะคะ ทะเลพัทยากับมองเห็นเกาะล้านนะคะ สถานที่สวยงาม